สวัสดีค่ะ อ้อมิตซูตัวกลมค่ะ วันนี้อ้ออยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้เอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากพร้อมกับรถสวยๆแบบนี้นะคะ คันข้างหลังที่เห็นหล่อจัดเต็มขนาดนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งรอบคันเลยนะคะอ่าโปรโมชั่นแรกก็คือจะเป็นโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งแบบนี้ โปรโมชั่นที่สองอาจจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชุดแต่งบางส่วนนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นที่สาม รับไปเลยส่วนลดเต็มๆค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าลูกค้ามีสิทธิ์อะไรนะคะ ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคันนี้เนี่ยแต่งหล่อจัดเต็มเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยอ่าเราใส่ชุดกันชนออฟโรดหล่อๆแบบนี้ ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะคะ ตัวนี้จะแข็งแรงแล้วก็มีห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดงแบบนี้ นอกจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ของเขาออกแบบมารับกับตัวรถแล้วอ่ากันชนเนี่ยไม่ได้จะปกป้องแค่ตรงด้านหน้าอย่างเดียว เขาทำออกแบบดีไซน์มาเพื่อรองรับกับตัวไฟด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเกิดการชนตัวนี้จะเป็นตัว save ไฟหน้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีมาคู่กับตัวไฟสปอตไลท์ ไฟสปอตไลท์ที่เห็นใส่คู่กับตัวกันชนแบบนี้นะคะ ไม่ได้อ่ามากับตัวกันชนนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถดีไซน์ได้เลยนะ อยากจะได้แบบกลม แบบเหลี่ยม หรือแบบยาวก็เลือกได้นะคะ ตัวนี้เลือกมาเป็นแบบไฟอ่าเป็นเป็นไฟเล็กๆ เพื่อจะให้เข้ากับตัวไฟแก๊ปหลังคาด้านบน แล้วก็ตัวโลโก้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าเลือกได้ คันนี้ลูกค้าอยากตัดสีแดงก็เน้นสีแดงมา สีดำสีโครเมียมเลือกได้เลยนะคะ ด้านบนค่ะสกู๊ปฝากระโปรงค่ะ หล่อๆเสริมให้ดูมีมิติดูหล่อนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าอาจจะมีแบบบางทัศนวิสัยแต่แล้วแต่สรีระของแต่ละคน ลูกค้าสูงหน่อยก็อาจจะไม่บังอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ด้านข้างค่ะคิ้วล้อค่ะ ก็เข้ากับตัวล้อเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะแม็กลูกค้าเลือกลายได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นแม็กลายยอดฮิตพอลูกค้าต้องการตัดสีแดง ก็จะเลือกเป็นแม็กลายไฟแบบนี้นะคะ ยางสเปคที่อ้อแถมเนี่ยจะเป็นยาง เอ ที แต่ถ้าลูกค้าอยากจะอัพสเปคเป็น อาร์ ที หรือเป็น เอ็ม ที ลูกค้าก็สามารถ request เพิ่มเติมได้ค่ะอ้อจัดให้ ตัวนี้ก็มาเป็นยางขอบ สิบหก เน้นการบรรทุกขับพื้นเรียบได้ขับพื้นลุยได้ค่ะเป็นยาง อาร์ ที เริ่มต้นที่ยาง เอ ที แล้วก็จะเป็น อาร์ ที แล้วก็ลุยจ๋าๆเลยก็จะเป็นยาง เอ็ม ที เป็นยาง mud terrain นะคะ ด้านข้างค่ะบันไดข้างออฟโรดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เบ้ามือจับกันรอยเวลาอ่าขึ้นลงเนาะกันเล็บข่วนกันสาดค่ะ ฟิล์มกรองแสงรอบคันเนาะให้เป็นฟิล์ม Ultimate รับประกันให้ สิบ ปีเลือกความเข้มได้เช่นเดียวกัน แอบชมภายในนิดนึง ตัวนี้นะคะของเราก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทแล้วนะเดิมเนี่ยรุ่นก่อนอ๋อก็จะต้องทำกุญแจกัน อันนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้แบบนี้ มีมาให้เรียบร้อยแล้วสวิตช์ไฟต่างๆ เราก็ทำแยกให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟแก๊ปหลังคาด้านบนนะคะ สวิตช์ไฟตัดหมอก หรือว่าจะเป็นตัวไฟสปอตไลท์ทำสวิตช์แยกให้ทั้ง สาม ตัวเลย ภายในมีจอมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เบาะนั่งสบายโอบรับหลังได้ดี เป็นวัสดุที่เป็น พี วี ซี พร้อมกับรูระบายความร้อนอ่ะให้ดูหน้าตาเกียร์นิดนึงค่ะ ออโต้ของเราหน้าตาเกียร์เป็นแบบนี้ มีที่เก็บของด้านใน แล้วก็เกียร์ โฟร์ wheel ของเราก็ปรับได้หลายรูปแบบ ปรับเป็นขับสองได้ ปรับเป็นขับสี่ได้ กระจกก็ปรับไฟฟ้าด้วย แต่ไม่ได้พับไฟฟ้านะคะ ด้านหลังของเราค่ะ เป็นคอก ตัวนี้จะเป็นคอกลมดำเสมอเก๋งของเราจะเป็นใส่เป็นตัว ที ดับเบิลยู ไอ เน้นความหล่อค่ะ คอกก็จะมีตั้งแต่คอกเหล็ก คอกเลส แล้วก็ตัวคอกแบบนี้นะคะ หรือลูกค้าไม่ได้ใช้เป็นขนของบรรทุกของ เลือกเป็น roll bar ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น roll bar แขนยาว roll bar แขนสั้น เราก็มีให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ ด้านหลังค่ะกันชนท้ายออฟโรดของเรา ตัวนี้มาคู่กับกันชนท้ายตัว Outlander และห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดงแบบนี้ แล้วก็บอลลากจูงนะคะ ใส่มาให้พร้อมใช้งานเลย ลากได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวหลังค่ะ ฝาครอบกระบะท้ายใส่กับโลโก้ Mitsubishi ตัวนี้ก็จะบางท่านก็จะเรียกเป็น bumper ท้ายนะคะ ก็จะมีทั้งตัวขาวอ่าตัวสีดำหรือว่าตัดสีแดงแบบนี้ก็ได้ค่ะ เวลาขับตามมาก็จะรู้เลยว่าของเราเนี่ยขับตามรถ Mitsubishi นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆ แต่งรถหล่อๆ พร้อมส่งตรงถึงหน้าบ้านแบบนี้ลูกค้าสนใจทักหาออได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ ห้า ห้า บันทึกเบอร์ก็ได้นะคะ จะขึ้นไลน์เลย ก็ทักมาคุยแล้วก็อ้อจะบริการแต่งรถหล่อๆแบบนี้ส่งตรงถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเลยไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าเอกสารเนี่ยจะต้องทำยังไงเราอยู่ไกลกันไม่เป็นไรค่ะอ้อส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์พื้นที่เนี่ยส่งมาเซ็นสัญญาลูกค้าถึงที่เลย แล้วก็แต่งรถสวยๆมาส่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าสนใจอยากได้เป็น ดาวน้อย ชุดแต่งเต็มดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นชุดแต่งแบบนี้ทักมาคุยปรึกษากันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้อ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ